มาครับพี่น้อง มื้อนี้มาใส่ปุ๋ยบล็อกคารีอีกแล้ว นี่ครับทีมงาน
เจ้าเก่าเจ้าเดิม เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าเก่าเจ้าจำครับโรงงานครับโรงงาน ส่งผัก ส่งทอดอก จูจูรีนงจัง
อืม อีกแล้วครับ
นี่แหละครับอีกแล้วครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
แล้วครับท่าน
ช่วงนี้ช่วงใส่ปุ๋ยครับ
กดไลค์กดแชร์ไม่ชอบก็บล็อกไป
กดไลค์กดแชร์ครับ ศึกษาความรู้ครับตอนนี้ครับ ยุคเกาหลีนี่แหละครับ เกาหลีใส่สิครับนี่ใส่ปุ๋ยใส่ผัก ทีมงานใส่ นี่ครับ
วันนี้มา วันนี้มา
ใส่ไปแล้วครับนี่ นี่ครับใส่ไปสิแหละครับ นี่เป็นเลทที่สองครับนี่เลทสอง เลทแรกเมดไปแล้ว เลทหนึ่งหกสิบสอบ มีอีกเลทหนึ่งครับกาวาแล้วเที่ยง เลทนี้เที่ยงครับเมด ฝนเริ่มตกครับอยู่นี่ มามา ใส่ปุ๋ยครับ การใส่ปุ๋ยครับ ปลาก็บ่ได้หาดอกครับปลากระไดบ่ได้หาดอก ใส่ปุ๋ยมือนี่พุ่นครับพุ่น อันนั้นบ้านเฮ็ดนั่นบ้านเฮ็ดไปแล้วนะ ทีมงานประจำครับ นี่ครับใส่ เดี๋ยว นี่ครับดูมันจะมีตัวล็อกอยู่นี่ครับนี่ ตัวล็อกปุ๋ย ไม่ให้ออก นี่ครับ ใส่ มาใส่แล้ว นี่ครับไปแล้วครับนี่ นี่ครับตามไปเพื่อนครับนี่ อันนี้ฉีดยาไปแล้วครับยาฆ่าหญ้าฉีดไปแล้ว นี่ครับ ไป นะครับนี่ นี่ฟังหนึ่งครับทางนั้นเขาใส่อยู่ใกล้รถใกล้ทาง มาทางนี้ นี่ครับ ใส่ในร่องนี่นะครับนี่ร่อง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  นี่ครับบ่มีขุดใส่บ่มีครับ เพราะฝนสิตกอยู่ เมื่อแล้ววะ เดี๋ยวลองหนึ่งลองหนึ่งพี่ ยังลองหนึ่ง อืม
ลองมันซับซ้อนพด
ไปครับ ใส่ไปครับย่างไป นี่ครับผักเกาหลี
บรอกโคลีบรอกโคลี
บรอกโคลี
กินหัวมันสีเขียวเด้อ
เขา บ้านเขาก็เอิ้นกะหล่ำดอกครับ แต่วันนี้หัวสีเขียวบรอกโคลี นะครับ ครับดูครับดู นี่นะครับ นี่ครับใส่ใส่ นี่ครับ มึงครับมีถอดสลักปั๊บ ปั๊บมีสลักครับขึ้นระเบิดนี่ครับถอดปั๊บ
ปั๊บไหลจวก
อุ้ยขี้ไหลโจ้ครับไปแล้ว ครับนี่ครับ นี่ครับผมเมืองไหเมืองผักครับนี่นี่นี่ มันเริ่มมันนี่แล้วเด้อครับนี่ นี่ครับ นี่ ดูครับดู ต่อไปอัน สีได้อันนี้นะครับเอาแหนงตัวนี้ออกครับนี่ เดี๋ยว นี่แหนงตัวนี้ทิ้งครับนี่นี่นี่ ต่อไปเชลินี่ครับนี่ แหนงหน่อยเอาทิ้งครับนี่ต่อไป คลิปต่อไปว่าเนี้ยครับนี่ ผมถ่ายให้ดูครับ นี่ เขียนมันเหลือแค่นี้แหละครับนี่แหนงมันเหนียวออกหมด นี่ครับนี่ นี่เขียวทิ้งครับนี่ เอาทิ้งครับเอาทิ้งบ่เอาไอ้ต้องเอาทิ้งครับ นี่ อันไหนมีแหนง นี่ครับ ตอนนี้ยังยังบ่มีเวลาทำครับเถ่าแก่ ครับ ต้องเอาทิ้ง เดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยครับ เดี๋ยววันนี้ผมใส่ปุ๋ยก่อนครับ คลิปหน้ายังเจอกัน